วิธีทำน้ำลิ้นจี่ลอยแก้วนะคะทำไว้ทานแช่เย็นชื่นใจ หอมหวานชื่นใจอร่อยทานดับกระหายร้อน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยค่ะ มาค่ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาปอกลิ้นจี่กัน วิธีแรกนะคะในการปอกลิ้นจี่แค่เลจะใช้มีดแกะผลไม้ค่ะ คว้านลงไปที่เม็ดแบบนี้นะคะ และทำการใช้มีดผลไม้ค่ะ ดึงเม็ดออกแกะเม็ดออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็แกะเปลือกให้เรียบร้อย วิธีที่2เราจะแกะเปลือกลิ้นจี่ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ทำการคว้านเม็ด วิธีนี้นะคะก็ต้องเบาๆมือหน่อยนะคะ เพราะว่ามือเราสัมผัสกับเนื้อลิ้นจี่โดยตรง เมื่อเราคว้านเม็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำมีดแกะผลไม้ค่ะ มาดันตรงตูดเม็ดลิ้นจี่แบบนี้นะคะ เม็ดลิ้นจี่จะออกง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแค่เลจะทำให้ดูอีกหนึ่งลูกนะคะ คว้านเม็ดแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้มีดแกะสลักค่ะ ดันตรงตูดเม็ดลิ้นจี่นะคะ ออกง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย แค่เลยลืมบอกไปนะคะว่าเนื้อลิ้นจี่หลังจากแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ทั้งหมด 1 กิโลกรัม จากนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมต้มกันเลย ตั้งหม้อบนเตาแก๊ส ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป 1,500 ml ค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายขาวทั้งหมด 300 กรัม ถัดไปจะเป็นเกลือป่นค่ะ ใช้ทั้งหมด 1 ช้อนชา แค่เลไม่มีช้อนชาก็ใช้เป็นวิธีการกะเอานะคะ จากนั้นก็ทำการเปิดแก๊สต้มให้เดือดได้เลย เมื่อน้ำเดือดพล่านแบบนี้นะคะ เราก็นำเนื้อลิ้นจี่ที่เราเตรียมไว้เมื่อข้างต้น ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตอนที่เราใส่เนื้อลิ้นจี่เนี่ย น้ำที่มันเดือดแล้วนะคะ มันจะไม่เดือดอีกครั้งหนึ่ง จากนี้นะคะเราจะต้มให้น้ำเดือดอีกหนึ่งรอบค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ทำการปิดไฟได้เลย เราจะไม่ต้มนาน ถ้าต้มนานเนี่ยเดี๋ยวเนื้อลิ้นจี่มันจะเละ มันจะไม่อร่อยค่ะ ในส่วนของรสชาติสามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบนะคะ ชอบขนาดไหนก็สามารถปรับเพิ่มได้ เพราะเราทำทานเองเนาะ จากนั้นก็ตั้งพักไว้ให้เย็นสนิทก่อนเก็บได้เลย ค่ะ อุปกรณ์ในการเก็บแค่เล็กมีขวดโหลนะคะ ก็จะตักใส่โหล และนำไปแช่ในตู้เย็นไว้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนี้เป็นถุงหรือว่าเป็นกล่อง ก็สามารถใส่ได้ เราทำไว้กินเองนะคะ ใส่ภาชนะอะไรก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเราทำขายก็หาซื้อแก้วเล็กๆสวยๆมาใส่ จากนั้นก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นทานเย็นๆ ชื่นใจดับกระหายร้อนค่ะ